11 วิธีเพิ่มน้ำหนัก 1. แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญ อยากเพิ่มน้ำหนักก็ต้องหาแรงบันดาลใจก่อนเลยค่ะ เป็นอันดับแรก 2. การตรวจสุขภาพร่างกาย ต่อให้กินอาหารเพื่อเพิ่มน้ำหนักขนาดไหน ถ้าสุขภาพร่างกายของเราย่ำแย่ ไม่ว่าจะกินอะไรก็คงไม่อ้วนขึ้น 3. เลี่ยงการดื่มน้ำก่อนอาหาร อาหารเพิ่มน้ำหนักจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเพื่อนๆยังคงกินน้ำระหว่างมื้อ หรือกินน้ำเป็นลิตรๆก่อนกินข้าว 30 นาที 4. สนุกกับการกิน การกินอาหารอย่างแรกควรกินอาหารที่ตัวเองชอบ เพราะเมื่อได้กินอาหารที่ตัวเองชอบเราก็จะได้กินเยอะๆ 5. เพิ่มมื้ออาหารแทนที่จะกินเยอะ อยากเพิ่มน้ำหนักต้องกินอาหารให้ได้หลายๆมื้อ 6. กินอาหารที่มีไขมัน เช่น ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ขนมที่ใส่กะทิ และทุกอย่างที่มีไขมันเยอะๆ 7. กินอาหารเพิ่มน้ำหนักแบบจัดเต็ม พวกเนื้อสัตว์หรือเนื้อปลา เพราะมันได้โปรตีนสูง รวมทั้งพวกข้าวกล้อง 8. กินผลไม้เพิ่มน้ำหนัก มาถึงคราวผลไม้เพิ่มน้ำหนักกันแล้ว ใครก็อยากเพิ่มน้ำหนักก็ให้กินผลไม้เหล่านี้เลยค่ะ เช่น กล้วย ลำไย เงาะ มังคุด เป็นต้น 9. กินให้ได้อย่างน้อยวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่ เพราะสาเหตุของความผอมแล้วมาจากการที่กินอาหารไม่ได้กับร่างกายที่ต้องการ 10. ออกกำลังกาย ร่างกายต้องมีกล้ามเนื้อ ไม่งั้นก็ไม่รู้จะเพิ่มน้ำหนักที่ตรงไหน ดังนั้นพยายามออกกำลังกาย 11. กินวิตามินรวม เดี๋ยวนี้มีวิตามินหรืออาหารเสริมเพิ่มน้ำหนักขายกันเต็มไปหมด ให้เพื่อนๆนะคะ ลองศึกษาวิธีการเพิ่มน้ำหนักดูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ